สวัสดีฮะ วันนี้เราจะมาทำแลบกันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ในห้อง blood bank และเราก็จะมาทำแลบ ABO typing แต่เราต้องมาเช็ดโต๊ะก่อนเรายังไม่ได้เช็ดโต๊ะเลย ABO typing ทำอะไรไม่รู้เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้เรียนมา ไม่ได้ดูคลิปมา ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เช้านี้รออาจารย์บีบเอา สิ่งนี้คือแรป เริ่มเลย ก็คือตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้8:08แล้ว แต่อาจารย์ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ไม่มีการบีบเกิดขึ้น พร้อมหมดเลย เนี่ยเพื่อนไปหยิบน้ำยาในตู้เย็นแล้วอะคือเพื่อนแบบไปหยิบน้ำยาในตู้เย็นแล้ว แต่อาจารย์ยังไม่บีบเลย ของตอนนี้ก็คือเตรียมขยะ เตรียมแอลกอฮอล์เช็ดโต๊ะ เตรียมถุงมือ เตรียมหลอด เตรียมเครื่องอีกแล้ว <laughs> เตรียมกล้อง เตรียมน้ำเกลือ เตรียมทุกอย่าง แต่อาจารย์อยู่ไหน อาจารย์อยู่ไหน อาจารย์อยู่ไหน
ตู้นี้นะคะเป็นตู้เย็นเก็บน้ำยาของห้อง blood bank ค่ะ โดยเขาจะแบ่ง rack นะคะ เป็นของแต่ละกลุ่มเอาไว้ใช้ด้วยกันในโต๊ะค่ะ ก็ในเมื่ออาจารย์ยังไม่ brief นะคะ เวลาว่างของเราก็คือนั่งทำ report ของเมื่อวานนี้เพื่อส่งในวันถัดๆไปนั่นเองค่ะ ใช้เวลาอย่างเกิดประโยชน์นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์นะคะโควิดในตอนนี้ ก็เลยทำให้การบีบนะคะ เป็นการบีบออนไลน์ ก็คืออาจารย์อยู่ในห้องพักอาจารย์นิสิตก็อยู่ในแลบค่ะ อันนี้ก็จะเป็น rack น้ำยาที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็จะแบ่งเป็นฝั่งเซลล์แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นฝั่งของแอนติบอดีค่ะ แลบ blood bank หรือธนาคารเลือดนะคะ ยืนหนึ่งในเรื่องของการใช้หลอดทดลองที่เยอะ มากๆนะคะ คนไข้หนึ่งคนเนี่ยใช้หลอดประมาณแบบ8ถึง10 หลอดขึ้นไปอะไรประมาณนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องทำการ label คนไข้นะคะ แล้วก็ label ว่าเรากำลังจะทำ test อะไรค่ะ
คือ sample เดียวกันทั้งหมดปะ ABO กับ RH
น่าจะใช่
ต่อไปนะคะเราก็จะทำการใส่น้ำเกลือลงไปนะคะ เพื่อที่จะรอทำการเจือจาง 3% red blood cell ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่เราชอบที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการหยดแอนติบอดีลงไปค่ะ โดยเราจะหยดแอนติบอดีก่อนเสมอนะคะ แล้วก็จะหยด 2 หยดค่ะ โดยแอนติบอดีมันก็จะมีหลายอันนะคะ มี D A B แล้วก็ AB ค่ะ ก็คือการหยดแอนติบอดีนะคะ ที่เรารู้อยู่แล้วก็อย่างเช่นอันนี้หยดเป็น anti AB นะคะ แล้วมันก็จะมี anti A แล้วก็ anti B จะเรียกว่าเป็นการทำ cell grouping ค่ะ คนไข้คนหนึ่งนะคะ จะเรียงหลอดเป็นอยู่ในฝั่งของแนวนอนนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังหยด anti ในแนวตั้ง เพราะว่าทุกคนจะต้องทดสอบใน test ที่เหมือนกันค่ะ ในที่สุดนะคะ เลือดคนไข้ก็มาแล้วค่ะ พระเอกของเราในวันนี้ anti แต่ละชนิดนะคะ จะมีสีที่ต่างกันนะคะ อย่าง anti B สีเหลือง anti A สีฟ้า anti AB สีแดงค่ะ ส่วน anti D นะคะ จะไม่มีสีค่ะ เป็นใสๆค่ะ เลือดคนไข้นะคะ 2 หลอดที่อยู่ใน rack กับ 2 หลอดที่เราถือเนี่ยสีมันต่างกันมากๆเลยนะคะ ก็คือหลอดใน rack จะเป็นสีเหลือง ส่วนที่เราถืออยู่มันจะออกแดงๆเนาะ เราก็เลยต้องเอาเลือดนะคะมาปั่นเหวี่ยงก่อนให้มันออกมาเป็นสีใสๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการแยกเซรั่มแล้วก็เตรียม 3% Red Blood Cell ค่ะ เลือดนะคะในหลอดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ชั้นค่ะ ชั้นบนเนี่ยจะเป็นซีรั่มค่ะ ส่วนชั้นล่างเนี่ยจะเป็น Red Blood Cell เราก็จะทำการแยกซีรั่มนะคะ ออกมาพักใส่ในอีกหลอดหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็จะดูดซีรั่มนะคะ ไปใส่ในหลอดที่เหลือด้วยค่ะ ที่ยังไม่ได้หยด Anti A B แล้วก็ AB นะคะ หยดลงไป 2 หยดค่ะ เพราะว่าซีรั่มเนี่ยก็ถือว่าเป็นแอนติบอดีเหมือนกัน แล้วก็จะเตรียม 3% Red Blood Cell นะคะ โดยการเอาชั้นแดงๆข้างล่างสุดเนี่ยหยดลงไปในหลอดที่เป็นน้ำเกลือค่ะ มีคนไข้ 4 คนนะคะ มีเลือด 4 หลอด ก็ต้องทำแบบนี้วนไป 4 ครั้งค่ะ ในการเตรียม 3% Red Blood Cell นะคะ เมื่อเราเตรียมได้ออกมา มันก็จะเป็นสีแดงๆเนาะ เราก็จะมี reference นะคะ เป็นขวดเมื่อกี้นี้เลย 3% Red Cell นะคะ เราก็จะเทียบสีดูค่ะ ถ้าสีมันได้ สีมันตรงเนี่ย ก็เอาไปใช้ต่อได้ค่ะ แล้วเราก็จะนำ 3% Red Blood Cell ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาหยดใส่ในหลอดที่เป็น anti ต่างๆ ค่ะ เป็น anti A B AB แล้วก็ anti D ค่ะ โดยเซลล์นะคะ เราจะหยดเพียงแค่ 1 หยดเท่านั้นค่ะ วิธีนี้นะคะ เรียกว่าเป็นการทำ cell grouping ค่ะ
ต้องทำไปทีละแถวป่ะเธอ
ก็หยดให้ครบทุกหลอดนะคะ แล้วก็นำไปปั่นอ่าน 15 วินาทีค่ะ หลอดสีใสนะคะ เป็นหลอดของ Anti D ค่ะ โดยเราอ่านผลหลอดนี้ได้เป็น 4 บวกค่ะ เพราะว่าเม็ดแดงเกาะกันเป็นเม็ดกระดุมนะคะ ส่วนหลอดนี้เราเขย่าแล้วเนี่ย น้ำจากใสๆกลายเป็นน้ำสีแดง แล้วก็ไม่มีเม็ดกระดุมจะอ่านว่าเป็น negative หรือว่า 0 ค่ะ โดยอันนี้นะคะเป็นหลอดของ Anti D การทดสอบกรุ๊ปเลือด RH นะคะ เราจะต้องเอา2หลอดนี้เนี่ยมา incubate 37 องศา 30 นาทีค่ะ ส่วนถ้าเป็นกรุ๊ปเลือด ABO นะคะ ก็จะเป็นพวก anti A anti B anti AB นะคะ ที่เป็นสีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีแดงค่ะ โดยกลุ่มนี้นะคะ เมื่อเราปั่นเหวี่ยง 15 วินาทีแล้วเนี่ย เราสามารถนำหลอดพวกนี้นะคะ ขึ้นมาแล้วก็อ่านผลได้ทันที ไม่ต้อง incubate ต่อค่ะ
ใส่ครบทุกช่องเลย
เราก็จะมาอ่านผลหมู่เลือดกรุ๊ป ABO นะคะ เหมือนกับ RH เลยค่ะ ถ้าเราเห็นว่าเมื่อเขย่าแล้วเนี่ย เป็นเม็ดกระดุมหลุดออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะรายงานว่าเป็น 4 บวกค่ะ
หมายถึงอันไหน
แต่อย่างหลอดนี้นะคะพอเราเขย่าแล้วเนี่ยน้ำมันก็จะเริ่มขุ่นๆนะคะแล้วก็ไม่เป็นเม็ดกระดุมตกลงมาเนี่ยก็จะรายงานว่าเป็น negative หรือ0ค่ะ ก็คือต้องเขย่าแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าคนไข้4คนแล้วก็ต้องอ่านผลของ4คนเนาะ test ก็จะเยอะนิดนึงนะคะ
สมมติคนไข้ A นะคะ เราทำอะไรบ้าง
จริงๆตามหลักธนาคารเลือดนะคะเวลาที่เราเขย่าอ่านผลเนี่ยเราได้ผล4บวกหรือได้ผลเป็น0เนี่ยเราต้องเขียนผลทันทีนะคะไม่ควรที่จะมาจำแล้วก็มาเขียนผลทีหลังแบบนี้นะคะมันจะเกิดความผิดพลาดได้มากกว่าค่ะ
เราทำ cell grouping ตรงนี้สิ่ง
จะได้รู้ว่าเรามีเพื่อน
หยดอย่างนี้ WBC จะโผล่
อันเนี้ยใช้นี่ได้ หยดพรุ่งนี้เนาะเฮ้ยไม่ใช่หยดเซลล์
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำ serum grouping นะคะซึ่งเราจะต้องหยดพวก A เซลล์ O เซลล์แล้วก็ B เซลล์ลงไปในหลอดที่เราหยดซีรั่มของคนไข้ไว้อยู่แล้วนะคะแล้วก็จะหยดลงไปเซลล์เนี่ยเราจะหยดแค่1หยดค่ะแต่ถ้าซีรั่มอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะว่าเราจะหยด2หยดค่ะ
3% B เซลล์
พอหยดเสร็จแล้วนะคะก็เขย่าเขย่าน้องนิดนึงแล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องปั่นเหวี่ยงปั่น15วินาทีนะคะแล้วก็นำขึ้นมาอ่านผลค่ะ
เต็มแรง
อ่านผลคล้ายๆกันเลยค่ะถ้าเป็นเม็ดกระดุมก็4บวกถ้าเป็นน้ำสีแดงๆก็เป็น0หรือ negative ค่ะแล้วก็อ่านไปจดไปนะคะทุกคน2หลอดที่เรา incubate ไว้30นาทีนะคะตอนนี้ครบแล้วเราก็จะนำน้องเข้าไปในเครื่องนะคะแล้วก็ปั่นเหวี่ยง15วินาทีแล้วนำมาอ่านผลค่ะ
ของตัวเองละ
คือการตรวจหมู่เลือด RH เนี่ยขั้นตอนค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะแล้วเราก็ภาวนากันว่าแบบขอให้อ่านแล้วเป็น 4บวก
ถ้าฉันจะต้องทำมันต่อไง โอ้ยมันเน็กอ่ะ
แต่พระเจ้าก็ลงโทษเรานะคะให้มันเป็น negative ทั้ง2หลอดเลยเราก็เลยจะต้องทำต่อไปค่ะเพื่อจะดูว่าคนไข้เนี่ยเป็น
เธอมันเน็กทั้งคู่เลยว่ะ
weak D หรือเปล่าหรือว่าเป็น D ลบ ก็คือตอนนี้เริ่มเศร้าแล้วนะคะเพราะว่าแบบทำเยอะมากๆแล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำการล้างเซลล์ค่ะก็คือเราใช้น้ำเกลือนะคะในการล้างเราก็เอาไปปั่นเหวี่ยง45วินะคะแล้วเราก็มาล้างโดยการเทน้องลงไปแบบว่า จึกลงไปอย่างนี้เลยนะคะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะฟูงขึ้นมาแล้วเราก็จะทำแบบนี้นะคะวนไป3รอบค่ะทุกคนรอบสุดท้ายนะคะก็จะซับเซลล์ให้แห้งแบบนี้ค่ะมันก็จะมีสีแดงๆติดอยู่ที่ก้นหลอดนะคะ พอซับแห้งแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำยา Anti Human Globulin ลงไปค่ะลงไปในทุกหลอดที่เราล้างเซลล์ไปแล้วแล้วก็ซับเซลล์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะน้ำยาตัวนี้ขึ้นต้นด้วย Anti เพราะฉะนั้นต้องหยด2หยดค่ะ ด้วยความเทคนิคการแพทย์มือใหม่นะคะ เซลล์มันก็อาจจะจางๆไปนิดนึง เพราะว่าซับแรงเกินไป
เชี่ยมันเน็กอีกแล้วเธอ
แล้วพระเจ้าก็ยังไม่อยากให้เรากลับบ้านนะคะ ก็ส่ง negative มาอีกแล้วทุกคน พอมัน negative ครั้งนี้นะคะ เราก็จะต้องนำน้องทั้งสองหลอดนี้นะคะ ที่มัน negative กันทั้งคู่เลยเนี่ย เอาไปดูใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ
เน็กหมดเลย
โดยการปาดลงสไลด์นะคะ วิธีนี้ก็คือยากเหมือนกันนะ แบบปาดยังไงไม่ให้มันเยิ้มเกินไป แล้วก็ห้ามแห้งเกินไปนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเซลล์มันจะเหี่ยว แล้วเราก็จะมองใต้กล้องไม่เห็นค่ะ ก็คือแบบธนาคารเลือดคือใช้ฝีมือพอสมควรมากๆ พอเราปาดสไลด์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะตั้งกล้องนะคะ แล้วก็หาค่ะว่าน้องๆเม็ดเลือดของเราอยู่ตรงไหน ภาพใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ ก็จะเห็นเป็นเม็ดเลือดเป็นจุดๆแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเห็นเป็นเม็ดเลือดจุดๆกระจายๆเนี่ย ก็จะรายงานว่าเป็น D ลบหรือว่า negative ค่ะ แต่ถ้าเห็นเป็นการเกาะกลุ่มนะคะ ก็จะรายงานว่าเป็น weak D ค่ะ เพราะการ negative คือสิ่งที่พระเจ้าลงโทษมานะคะ ก็เลยต้องเติมน้ำยาต่อค่ะ ชื่อว่าคุ้ม control cell นะคะ เพื่อเช็คว่าโอเค มัน negative จริงๆ พอเราหยดลงไปแล้วเนี่ย มันจะอ่านผลออกมาได้เป็น 1 บวกหรือ
เยี่ยมเลย
2 บวกค่ะ ก็คือเป็นน้ำสีแดง แล้วก็จะมีตะกอนเล็กๆๆๆสีแดงนะคะ
สองบวกเลย
อยู่ด้านในค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พระเจ้าก็เข้าข้างเราแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเราทำแลบเสร็จแล้วนะคะ แต่พระเจ้าก็บอกว่าช้าก่อน ยัง อย่าเพิ่งไป เพราะเราจะต้องล้างหลอดที่เราทำกันมาทั้งหมดนะคะ น่าจะประมาณเกือบ40 หลอดได้นะทุกคน ก็นั่งล้างไปค่ะ อ่างล้างอันนี้ก็คือเป็นตัวแทนของนิสิตแล้วก็คือน้ำลายฟูมปาก ธนาคารเลือดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยุบยิบมากนะคะ เวลาที่เราทำการทดลองเสร็จแล้วเนี่ย เราจะหย่อนหลอดลงไปในถังนะคะ ใส่น้ำสีชมพูไว้ก็เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อเนาะ ล้างด้วยซันไลต์ล้างน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ต้องกลั้วด้วยน้ำกลั่นค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ บ๊ายบายค่ะ